แสงโคตรสว่างที่ตอน โอ้ มือแย่ ตอนเย็นแล้วเหมือนปิดไฟอยู่ไม่ใช่ ตอนเย็นจริง ตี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 ตอม เดี๋ยวผมตัดคลิปไปแต่นี่ผมกินหมดแล้วนะ โอเคตัดคลิปไปตอนนี้ผมกินหมดแล้วไป เย้ขึ้นข้างบนแล้วทุกผู้ชม โอ๊ย แต่ก็ขี้แตก โอเค เข้าสู่ระบบไหม แบตกำลังจะหมด สู้ไหม กด สูง สูงมากเลย ทุกชมไม่เจ็บคอบ้างเหรอหรือว่าจะอ้วกไหมทุกชม ขออภัยด้วยนะ คลิปนี้มีการ มึนแล้วก็อ้วกหน่อยครับ ผมขอโทษด้วยแต่ว่า ห้ามพูดคำหยาบห้ามพูดคำหยาบทุกจนดูไม่เยอะเลย อย่างนั้นผมเปิด แสงสตอไลท์มาเลย ให้ทุกผู้ชม โอ้โหมันสว่างเกินผมอันนี้กว่า ดูดิสว่างมาก โอเคงั้นผมเปิดทีวีกว่า เคทริปที่แล้วผมเปิดหน้ายิ้มกับตัวแจงเจนหน้าแหกรหัสไปใช่ไหม แล้วก็มา เราจะมาเปิดทีวีกัน ทุกชมจะได้ดูสนุกหรือว่าไม่ดูสนุก เดี๋ยวที่หลังพรุ่งนี้ ผมสามารถแฮ็กรหัสได้แล้ว ผมสามารถทำได้แล้ว งั้นผมจะมา เล่น Roblox กันเลย ไม่รู้ว่าผมจะเล่นไหม แต่ว่า ไม่น่าจะเล่นพรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้ผมเล่นนะ ไม่รู้ตาผมหยุดปะ ผมจะได้เล่นสบาย โอเค รีโมทอยู่ไหน ตัดคลิปไปที่ผมเปิดการ์ตูนแล้วนะ โอเค เรียบ ตู้ชมมองเห็นไหม ปรับแสง อย่างนี้ตู้ชมจะได้มองได้ มืดหน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ทีวีสว่างอยู่ เดี๋ยว10 นาทีจบนะ นานหน่อยท่านผู้ชม What the freaking hacking dead มันทะลุเลยเหรอ 10 นาทีผมว่าคลิปน่าจะจบเอง หรือว่า6 นาทีก็ได้คลิปอาจจะจบเอง ผมเสียใจด้วยว่าคลิปผมจะจบเอง ผมไม่ได้กดปิดนะ เพราะว่าผมถ่ายวิดีโอให้เปิดคลิปได้ เฮ้ย มันสว่างขึ้น ผมว่า ผมทำอีกได้ไหมโอ้โหมืดตึ๊ดๆผมปรับ นิดนึงก็ได้ โอเค ให้มัน โอเค ทุกผู้ชมจะได้มองเห็นกำแพงได้ แต่ว่าทีวีมันจะยากหน่อย ชมน่าจะมองเห็นอะ สนุกไหมท่านผู้ชม <coughs> บ้านท่านผู้ชมมีทีวีไหม ชมอยู่นั่นแหละ ผมพูดทุกคนบ้างแหละ ในที่ผม เดี๋ยวอธิบายอะ ยังพูดทุกคนเลย แต่ว่าผมพูดทุกผู้ชมอยู่นั่นแหละ เปิดไฟได้ เฮ้ย ไฟไม่เห็นสว่างเลย เนี่ยต้องโดนมือถึงจะสว่าง ว่ามันมืดเกิน เนี่ยดู มือสว่างนะ แล้วผม อันนี้ นี่ ให้มือดูมือ แล้วก็พลิก ไม่สว่าง กดเปิดไฟ สว่าง โอเค ไม่รู้ว่าทีวีจะจบก่อนไหม แต่น่าจะนานแหละท่านผู้ชม จะจบใน 16 นาที แล้วผมจบคลิปใน 10 นาที 10 นาทีครึ่ง โอ้โห หรือเปล่า ผมว่าคลิปจะจบเองก่อนอะ เพราะว่าพื้นที่มันจะเต็ม ผม คิดว่ามันน่าจะต้องการ มันยากอะ ด่านที่10แบบหน้ายิ้มอะ มันยาก ผมไม่ผ่านเลย ไม่ใช่หน้ายิ้มอันนั้นนะ หน้ายิ้มอันที่มันเป็นยิ้มอย่างเงี้ยทุกผู้ชม เดี๋ยวดู มันยาก ไม่ใช่ยิ้มอย่างนี้ โอเค มันยากมาก ผมใครจะไปผ่านได้จะมีพี่ๆเขาผ่านได้ เอาคลิปจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ ไม่น่าจะจบ แหลก ไม่เหรอ ผมว่ามันนานแล้วนะ <laughs> มันนานแล้วนะครับ ช็อกโกโก้แท้ไม่ใช่ใหม่นะ อันเก่านะ แต่ว่ามันเหมือนจะใหม่ ดีด้วย โอวัลตินก็ดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกินอันนี้ก็ได้นะ มัน อร่อยมาก มันมีซอสด้วย มันเตะลูกบอลเลยอ่ะ เตะลูกบาส ลูกบอล น่าจะลูกบาส โอเค โอเค แบตผมเท่าไหร่เนี่ย 22 โอเค ตอนนี้จักรยานผมจะเป็น นั่นน่ะ สองคน เอ้ย สองใบ เอ้ย สองคันน่ะ เฮ้ย ผมชอบกินอันนี้ ผมชอบกินน่ะ มันเป็นข้าวโพด ผมชอบกินมาก มันอร่อยมากอ่ะ โอ้โห ผมชอบกินอันนั้นสุด อร่อยมาก นมก็อร่อย แต่ว่าผมไม่ได้กินนาน อันนี้ อ๋อ การ์ตูน อันนี้การ์ตูน การ์ตูน คลิปไม่จบนะ ผมชอบกินมากๆ อันนี้มันเป็นการ์ตูน โอ้ย จู่ๆสว่าง